โอเคค่ะพี่น้อยคะพอดีวันนี้อยากรู้วิธีว่าถ้าเราอ่ะจะเย็บกางเกงสักตัวสมมติว่าเราอยากจะดึงยางเอวกางเกงนี่เราใช้ตัวไหนได้หรือว่ามีวิธีการทำงานยังไงคะ
ถ้าดึงยางเอวกางเกงนะคะที่แบบง่ายเลยเนาะที่แบบไม่ต้องถ้าสมมติไม่มีชุดถางยางนะคะก็จะมีเราจะมาแนะนำชุดนี้ก็คือจะเป็นชุด
อืม ค่ะ
ก๊อกดึงยางเอวกางเกงนะคะตัวนี้
อืมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่ค่ะมีผ้าแล้วก็ใส่ยางไปพร้อมเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีชุดหนีบยางเอาไว้แบบว่าตึงหย่อนประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอชุดหนีบยางที่เป็นตึงหย่อนนี่มันส่งผลอะไรกับงานเราไหมคะ
ก็คือว่าถ้าเราต้องการให้ ยืดหยุ่นมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยสำหรับตัวยางก็คือเราจะปรับเอาที่ชุดนี้ได้เลยค่ะ
อ๋ออย่างตัวนี้อย่างที่พี่น้อยบอกก็คืออันนี้เป็นผ้ากุลและ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นผ้ากุ้น
มียางที่เป็นขอบเอวกางเกงแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วตัวกางเกงเราใส่ไปตรงไหนคะ
ตัวกางเกงนะอันนี้จะเป็นชิ้นตัวกางเกงของเรา ตัวกางเกงเนี่ยเราจะสอดเข้าตรงนี้ได้เลย
ก็คือเอาด้านที่เป็นด้านเอวสอดเข้าไปในซอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แบบนี้
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามันเหมือนมี3ชั้น
ค่ะ
ก็คือมีตัวชิ้นงานที่เป็นกางเกงยางยืดแล้วก็ผ้ากุลด้านบนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
โอเคแล้วทำยังไงต่อคะ
ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาสาธิตกันเลยเนาะเดี๋ยวพี่จะลองเย็บให้ดูนะ
ค่ะ
ค่ะ เนี่ยตัวนี้มันง่ายคือเราไม่ต้องประคองอะไรเลยตัวนี้คือเราประคองแค่ตัวชิ้นงานอย่างเดียวแล้วตัวยางเนี่ย มันจะมีชุดหนีบของเขาเรียบร้อยแล้วปล่อยยางไว้เลย
อ๋อพี่น้อยค่ะถามเพิ่มหน่อยแล้วตัวจักรเองเราต้องใช้ตัวซองเนี้ยกับจักรอะไรคะ
ซองตัวนี้ต้องใช้คู่กับจักรดึงยางเอวกางเกงนะคะตัวนี้นะ
อ๋อ
ถึงจะเหมาะนะคะ
ไม่ใช่ว่าเห็นว่าที่บ้านมีจักรแล้วเอาอันนี้ไปใส่กับได้ทุกจักรไม่ได้เนาะเพราะว่าเขา
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
มีเหมือนช่องล็อกตัวล็อกแล้วก็ชิ้นงานที่เขาออกแบบมาอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเราจะใช้ทั้งหมด4เส้นนะคะตัวร่องกลางเนี่ย
อืม
บางทีเราอาจจะสอดเชือกก็ได้
อืม
ตรงกลางตรงนี้เนาะ
อ๋อเชือกที่เป็นเหมือนเราเห็นเหมือนเป็นเอวยางยืดด้วยแล้วก็มีเชือกที่เขาผูกเอวได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือถ้ามองก็คือเป็นด้านใน
ด้านใน
แล้วทีนี้พลิกกลับมาสภาพด้านนอกจะเป็นแบบนี้
อันนี้คือด้านนอก
ตัวเอวกางเกงที่เราใช้อันนี้
ยางเอวกางเกงค่ะ
แล้วก็เราใส่ตัวที่เป็นก๊อก
ใส่ก๊อกดึงยางเอว
โอเค
ค่ะ
งานเป็นลักษณะนี้เลยแล้วก็ ตัวนี้เรามีสามารถเว้นร่องตรงกลางอันนี้ไว้ใส่เชือกได้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคยางยืดก็ยืดได้ดีค่ะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเราได้นะคะขอบคุณค่ะ